สาธุ ก่อนมาสกุล ก่อนรับพรฟังนิดหน่อย โลกนี้ มีบุคคลมากมาย ส่วนใหญ่ เรื่องการทำมาหากิน เอาเปรียบซึ่งกันและกัน แย่งข้าวกันกิน แย่งดินกันอยู่ แย่งโคกันครอง แย่งเงินทองกันใช้ แย่งหน้ากันไปใหญ่ ยิ่งแดงยิ่งครอง เพราะฉะนั้น เราเมืองพุทธเนี่ยดีอย่างนึงว่า มีการให้ทานอยู่เสมอๆบ้างบ้างน้อยบ้าง แม้เพียง พระบิณฑบาตก็มีคนใส่บาตร หรือคนศรัทธา พอมาได้ก็มาบ้างเป็นครั้งเป็นคราว ทุกครั้งที่เสียสละทำทานแล้ว มันได้ใจที่สูงเหนือโลก มันก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่เพราะอะไร ของเรายังให้ก็ได้สละได้ สำคัญคือ มันอิ่มใจภายใน จิตใจสูงเหนือโลภะขึ้นไป เป็นตัวแรกที่เรียกว่า พุทธเจ้าบอกว่า จิตสูงนี้ ไปโลกหน้ามันก็สูงขึ้น เป็นเรื่องของสวรรค์ อีกตัวหนึ่ง คนทั่วไปก็มีความโกรธ ชาวพุทธนั้นฝึกแผ่เมตตา รักษาศีล นานๆเข้า ตัวโกรธมันก็จางลง ศีลทรัพย์มันไปแค่หมดลม ศีลธรรมไปถึงชาติหน้า ทานกับศีลสองตัวนี้ พุทธเจ้ารับรองเลยว่า ผู้ใดทำต่อเนื่องแล้ว สักขะหรือสวรรค์ เป็นอันหวังได้ ถ้ามีทานอย่างเดียว ไม่มีศีลกำกับแล้วอาจจะ ไปสู่สุคติได้ มีศีลกำกับไปแล้ว ป้องกันไว้ภูมิ ทานก็ส่งให้สูงขึ้น ยิ่งเราสนใจ ภาวนา ตอนนี้ ระยะ เรียกว่าโรคระบาดยังมี การชุมนุมมากนักก็ไม่ดี แต่เราก็ทำส่วนตัว ไหว้พระ สวดมนต์ ภาวนา กำหนด หายใจเข้าพุทออกโธ พุทโธพุทโธนี้ ทำให้เราควบคุมอารมณ์ ทำให้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด พิจารณาเหตุผลซะก่อน อย่างนี้แล้ว จิตเราก็สูงเหนือหลง ที่เป็นพุทธเจ้าก็ดี เป็นพระเจ้าก็ดี ล้วนแต่ว่าท่านเป็นอย่างนี้ ให้ทานรักษาศีลภาวนา ขึ้นที่เป็นบุญกุศลแล้ว ทำไปวันเล็กวันน้อย จิตก็สูงขึ้นสูงขึ้น โลกนี้ขนาดนี้โลกหน้าก็ดีขึ้น โลกหน้าดีขึ้นโลกต่อไปก็ดีขึ้น มันต้องไปชน เอาหมดนิพพานสักวันหนึ่ง ผู้ทำบ่อยๆมันก็ถึงเร็วขึ้น ครูอาจารย์พระเจ้ารับรองว่า ทุกคนเนี่ย ก็ค่อยทำค่อยไปนี่ละ แต่เมื่อทำต่อเนื่อง ให้ทานต่อเนื่องก็เป็นนิสัย รักษาศีลต่อเนื่องก็เป็นนิสัย ทานต่อเนื่องเป็นนิสัย เมื่อเกิดนิสัยก็เกิดบุญวาสนาบารมี มันก็ทำให้เรา จิตใจสูงขึ้นสูงขึ้น และแม้ว่าเรา ต้องเห็นว่าต้องมีญาติมิตร ใกล้บ้างไกลบ้าง ที่เขา แก่ชราก็ดีเจ็บป่วยก็ดีตายไปแล้วก็ดี นอกจากเราได้ประโยชน์ส่วนตัวแล้ว ท่านจะให้เรา มีการแผ่กุศลผลบุญ เพียงท่านเหล่านั้นได้ด้วย นั่นแสดงว่า คนทั้งโลกเขา มุ่งเพียงแค่ หมดลม เอารวยเป็นใหญ่เอาตำแหน่งใหญ่ ตำแหน่งสูง พวกเรานั้นไม่หวังแค่ ไปแค่หมดลม เราหวังถึงชาติหน้า ไปถึง เมื่อวันเร็วขึ้น จึงไม่ได้โมทนา อ้าวพิจารณาสังขาร อนิจจาวารัง โอปาทวายนามิโน โอปาหิตวานิรุรัน เนรังโอปาทโม นามารานามารานิ มาโรยามา นาเรวังมา นาติเม ตัส ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสังกรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจโต สัพเพปุเรนโตสังกปาน ยันโตปนรโรยะตามณิโชติระโร ยะตัง
โย วิ วัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสี ลิส นิจจัง วุฑฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฑฒันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
โพชังโคตติสังฆโร ธัมมา
นังวิจโยตถา วิ ริยัมปิติปัสสัทธิ โพชังวาจตถาปเร สามานุเปกโพชังกา สัตเตเตสัพพทัสสินา โม เยนะสมณคาตา ภาวิตาบาหุริกตา สังวัตันติอภิญญายะ นิพพานายะจะโพธิยา เอ เตนะสาจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา เอ กัสสมิงสมเยนะโท โมคคัลลานันจะกัสสปัง อิ ลาเนทุติเตทิสวาโพชังเกสัตเตสยิง เต จะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอ เตนะสาจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา เอ กตธรรมราชาปิ เอรัญเยนะทิปิริโต โยนทันเตเลนะตังเยวะ ปนาเปตวานสาคลัง สัมโมหิตวาจาปาทา ตัมหาวุธาสิชานะโส เอ เตนะสาจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา อาหินังเตจะอาปาสาตินังนัมปิมเหสินัง มา ตา ตากิเลสาวะอัตตานุปติธรรมตัง เอ เตนะสาจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา
ภาวะโตสัม
มังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคาลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคาลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภ วันตุเต
พุทโธ ธัมโม สังโฆ